เกือบท้อพี่น้องเอ้ย อึดใจสุดท้าย
จ้า
มา
มาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย
มาพี่น้อง นำมันไป ขวยแม่มันสิอุ้มอุ้มอยู่เฉยพี่น้อง แต่ขวยเถิกนี่มันสิมีวันอยู่ทางแปวมัน ทางฮูมัน
สองลูกอีก
สองลูกอีก มันผัวเมียกันอีกใช่บ่ ทันบ่
ทันจ้ะ
เอาไว้ครับ จ้ะ แป๊บๆ แล้ว มาพี่น้อง
เจอผัวเพิ่นนะคะพี่น้อง
ผัวเอามากันพี่น้อง
จ้ะ
ไป ตัวหนึ่งบ่ ไปพี่น้อง ขวยนี่มีสองฮะ ทางพี่เขา เพิ่นขยับให้เขา ขวยสองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผิดกันอีกแล้วครอบครัวนี่ แยกกันอยู่อีกแล้ว ผิดกันอีกแล้ว
คือคนนี่แหละค่ะ
<laughs>
ผัวเมียกันก็ผิดกันนี่แหละค่ะ ลงไปในตัวเมีย
เจ้าว่าจั่งใดพี่น้อง สิเอาอยู่บ่ เด้ เกือบท้อพี่น้องเอ้ย อึดใจสุดท้าย
จ้า
มา ไป